อาจารย์เบียร์ว่าไม่ให้พระรับเงินแต่ถวายให้พระหลวงตาสินทรัพย์พระอาจารย์ต้นงงมาก <laughs> ก็นั่นแหละนะก็ทำอะไรก็ได้แบบนั้นแหละ ผู้สอนอะไรไม่เคยทำได้เลยนะย้อนแย้งไปหมดนะ ก็ผมไม่ขัดข้องหรอกที่ เอาเงินถวายพระถวายวัดอะผมไม่ขัดข้องนะแต่ให้ให้มันทำเหมือนที่ตัวเองพูดหน่อยสิ ก็ถวายหลวงตาสินทรัพย์ก็ถวายกับมือไม่ใช่เหรอใส่ซองเฉยๆเงี้ยแล้วก็บอกว่าพระห้ามรับเงินเนี่ย ทำไมไม่บอกว่าหลวงตาสินทรัพย์ มีไวยาวัจกรรับแทนไหมเงี้ยก็ไม่บอกใช่ไหมก็ยื่นให้หลวงตา <laughs> แล้วก็มาสอนเป็นอย่างๆนะว่าจะต้องพระห้ามรับเองจะต้องมีไวยาวัจกรเนี่ยคือแบบ อะไรของมัน <laughs> ปวดหัวเนาะ เราก็เห็นกันอยู่เนาะสอนอีกอย่างแล้วก็ทำอีกอย่าง หลายเรื่องมากเลยนะ ก็ผมเห็นตั้งแต่แรกก็ล่ะ ที่ผมมาพูดอะ หลายๆเรื่องของอาจารย์เบียร์น่ะผมเปิดประเด็นก่อนหมด <laughs> แล้วก็คนอื่นค่อยมาตามกระแสนะมาตามเออเป็นแบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ย เออแต่ผมไม่ได้เครดิตเลยนะ <laughs> ไม่ได้เครดิตเลยก็นะเอาไปทำตามกันไปนั่นแหละ ก็ไม่ได้หวังอะไร เอาไปใช้ได้นะ ก็อย่าง อะไรก็แสงอะไรก็แสงเนี่ยผมก็น่าเบื่อเหมือนกันนะเรื่องแสงเรื่องอะไรเนี่ยหิวแสงหาแสงเนี่ยอย่างอาจารย์เบียร์มันพูดกับดอกเตอร์นัทแสงมันส่องมาทางนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าขึ้นมาทางนี้แสงก็ส่องไปทางนู้นเนี่ย มันก็บ่งบอกถึงจิตใจแล้วว่าคืออะไรนะ ว่าแบบต้องการสื่ออะไร ก็คิดว่าตัวเองมีแสงนะ ที่จริงอะมันก็ไม่เกี่ยวหรอกคนมันจะดังนะมันถึงเวลามันก็ดังนั่นแหละ ก็ถ้าคนอื่นจะดังมันก็เป็นวาสนาของคนอื่นด้วยเหมือนกัน ก็ถ้าถ้าเป็นในเรื่องกฎแห่งกรรมนะ ไม่ใช่ว่าจะต้องไปหาแสงหาจากคนนั้นคนนี้แล้วมันจะได้นะ มันไม่ใช่ได้กันได้ง่ายๆนะครับ ก็ อย่าง หลวงตาสินทรัพย์เนี่ยท่านก็ไม่ท่านก็ไม่สนใจเลยนะ ใครบอกว่า ใครจะมาหาแสงกับท่านหรือว่าพูดเรื่องท่านท่านแบบตามสบายเลย เอาไปเลยอย่างเงี้ยเอาไปเผยแพร่ให้เต็มที่เอาชื่อกูไปพูดให้เต็มที่อย่างเงี้ย หลวงตาก็ไม่เห็นสนใจเลยใช่ไหม แต่คนอื่นๆแบบเอ้ยมาเกาะแกะกูเพราะว่าอยากได้แสงกูเงี้ยคือแบบ ความเมตตาของหลวงตาสินทรัพย์กับคนอื่นอ่ะต่างกันมากเลยนะ ต่างกันมากเลยท่านไม่เห็นไม่เห็นสนใจเลยเรื่องแสงเรื่องเสริงใครจะเอาชื่อท่านไปไปพูดก็แล้วแต่เงี้ยอยากดังด้วยชื่อเสียงของท่านก็ก็ทำเต็มที่ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหม แต่คนอื่นไม่ได้เงี้ยมาเกาะอันนั้นอันนี้เออโวยวายเดือดร้อนเนี่ยคือแบบ <laughs> ก็ต้องสังเกตครูบาอาจารย์นะครูบาอาจารย์ท่าน ท่านแสดงให้ดูนะเราก็ต้องแบบ ดูดูท่านเป็นตัวอย่างนะว่าทำไมท่านถึงทำแบบนั้นทำไมท่านถึงทำแบบนั้นอย่างเงี้ย ถ้าเรามองลึกๆลงไปเราก็จะเห็นความเมตตาของท่านทั้งหมดนั่นแหละ ที่ท่านพูดนะนะ